พี่น้องเอ๋ย อย่าสิไลถมถิ่มมูลมังแต่ครั้งเก่า อย่าสิลืมฮีตเค้าคนเฒ่าเพิ่นสั่งสอน หลอนว่าภายภาคหน้าคะนิงหาสิได้จ่ม กายไปไสบ่พ้นสิคืนเค้าเก่าเดิม ให้ซ่อยเสริมเติมแต้มแนมมาหาคืนครอบ แปลงระบอบแบบเบื้องให้เฮืองล้ำอย่าต่ำถอย เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผญาเรื่องนี้เนาะ เพิ่นก็ได้สอนว่าความรู้หรือแม้กระทั่งทรัพย์สมบัติที่คนเฒ่าเพิ่นได้ฝากไว้ให้ ก็อย่าสิลืมนะครับ เมื่อภายภาคหน้าของเฮาไปไสมาไสบ่พ้น ก็สิได้กลับคืนมาต่อเติมเสริมสร้างผืนดินของถิ่นอีสานของเฮาให้เจริญรุ่งเรือง อย่าสิได้ถดถอยต้อยต่ำลงไปเนาะครับผม